โคงก่อนถ้าแกงกินเผาริมโค้งก็นจนังชิมมื่อพี่นอ้องอ๋อยำยำจะกว่ามันคลายเครื่องจักโกโอ้สไลายว้าวสดุดยอดสดุดยอดอเอามาทางไหนเอามาเขาถ่ายคลิปกับพี่น้องเอ,เองถ้าสบ,บัวมากินเผากับสไลายเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอฟซีทุกคนเนาะที่แห่การสนับสน,นุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งแยง G, ดูแลคลิปเฮาเนาะ อลาสบัวด์ับไปนี่ก็ต้องสู้ชีวิตตื่นพอบริไปทํางานเราก็ต้องดูแลแม่ดูแลลูกแม่กะป่วยอยู่เฮือนมาต่อยาให้เพ่นพี่น้องเลยคือพี่น้องเห็นระยะทางอะไรขนาดว่ามาเองกับขึ้นลกขึ้นคลองลงคลองกันอย่างเนาะสบัวเนาะแต่ฝั่งคลองมันกับค่อนข้างแบบมันสั้นนะนะพี่น้องมันสั้นเนาะพี่น้องไปดีเอ็กซ์ซีทุกคนอีกเรืงหนึ่งเนาะมื่อไงกะก็กลุ่มก็ยังอยู่ท่าพนมเนาะพี่น้องบริษัททากำมากินเผากับสาวบัวยังบริการนาะสบัวเนาะพอดีว่าพอดีว่า พากันหาโมลแล้วแล้วก็มากินเข่าเลยนะซีเมื่อเนาะอยู่านอาหารแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องอยู่แคมป์คลองคลองอ,งอ,งอง่าท่าพนมเนาะแล้วสกึมชิลล็องชิมอาหารเราแซ่บบอเนาะท่านนี้พวกเรามาแบบมาใหแบบ้กันมาลองชิมเหมือนกันอ๋พี่นอออ้องยำทะเลยำทะเลถึงปากสาว่างซาลายสาว่างบริมาณนำคอสดกอบใบเนาะที่นี่ที่มานางวางเนาะอันนี้ก็น่าสบัวมากินเนาะมือนก็เป็นรับปากของเจ้าสามคนกับคอบใจ๊กผู้ใหญ่เจดีย์เอสทีทุกคนที่เลี้ยงอาหารสกุลนี้เนาะ ข้อยเป็นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแห้งค่ะคายลำรวยลำรวยมีข้อสุ้ตลอดปีตลอดไปเนาะซอยห้ามมาจำได้ก็ข่อยกับคืนหาเสือดรอยเท้ากันเ้าเย็บสกิมทามสบัวเป็นอะไรไปหาหมอเพิ่นมาเป็นอย่างเนาะที่เขาไปตรวจเพราะว่าเขาไปน้ำจับโบไรโพรเพิ่นอ่าเพิ่นบโบเห้าเนาะเพิ่นเป็นก๊อตเขาเพิ่นนสบายถ่ายได้เด้อเด้อเป็นอะไรเพิ่นมาเป็นอะไรฮะสบายดีสบัวสกิมเขาไปดีหมอเพิ่นมาเป็นอะไรเป็นอ่างน้ำนองอย่างกุ้ยจื้ออะไรแต่ว่าโบแมนก้อนน้ำเหลืองดอะไร คนหลายคนจะบอกว่าห้ามรู้กินยาห้ามกินยาตลอดห้ามยาตืวนี้ห้ามที่กินยากินยาตลอดแต่โบแม่นต้มน้ำเลือยงโบแม่โอ้แต่ว่าะมีแบบมีเชื้อน้ำหนองหรือไม่ส่ว่าแต่มันจะเป็นตลอดไม่หรอกต้องต้องไปหาหมอตลอดเป็นอะไรกะเป็นตลอดห้าต้องกินยาจนน้ำเศร้าผมว่ากินตลอดไปเลยแต่ขยักกับโบแพงเนาะมาหาหมอประมาณพันกว่าบาทเนาะก็คือแบบว่าต้องมาต่อยาตลอด เขาขอหมอได้บอกว่าสามเดือนมาต่อเป็นหนึ่งหรือหกเดือนเพราะว่าระยะง้ทางมันไกลเพราะว่าขับไปขัมาเนี้ยสินะจาน้าที่ได้แต่อันนี้เพื่อนให้ให้น้องกินร้องเลืดกอดเพราะว่าอันนี้ช่างแรกที่เพื่อนนัดนะหทีหลังจากที่เขาตรวจเอาอันนาำน้ำน้ำน้องไปไปวินิจัยเนาะว่าเป็นยังมันมีเสื้อยังบ่อแต่ไปกวดแล้วแหละเพื่อนบอกว่ามันเป็นยางขะบัวเพื่อนก็บอกว่านีเสื้ออยู่ในอันเสื้อแบบน้ำน้องเพราะว่า แต่เกิดเลยบริัจาม่นี่ก็นแสดงว่าเขาต้องเป็นเป็น้ายหรือว่ากินแบบมีบอมียาหักษาเที่กินแล้วเศร้าเลยใช่ไหมกินกินยาตลอดตลอดชีวิตแต่ว่าก็ยังบริวัาออกมาเป็นโรคไงเพื่อนเพื่อนก็บอกเธอไปู้นะเพื่อนกับบริเคียนในเมื่อไหร่เพื่อนก็บอกตอนที่ตอไปหาหมอไงหมอที่คนขาดัปเลย มันดูดเอาอันนี้เฮาไปไปไป,ไปตรวจบอกโอ้เนาะพี่น้อง,องกัดค่อนข้างที่ว่ากาัดกัดคือว่าละสาใจโบได้เนาะพอเพิ่นกระบอกสบู่ต้องกินยาตลอดเนานะมันบอกว่าอะไรยุกินยา,าวายยุกินยาแชมเบิดจะมาเอาไม่เถึนว่ากัดกัดคือกัดง่ายอยู่ว่านมองว่าเข้ามาขามันบริสิทธิ์ บอดี้เฮดพัสสปอร์ตบอดี้จำบัตรจะซื้อถามได้เลยเนาะซื้อซื้อซื้อตัวละถามได้เลยพี่น้องแต่ประมาณเราหาที่บาทเราถามได้เลยแต่ไงเนยแนวหนึ่งว่าเฮาบอดี้มีบัตรมีเบอร์มีพาสปอร์ตเนาะแต่คัเฮาอยากเฮดพาสปอร์ตเอารถถามไปทางมุกดาหารกับถนบุรีดีกว่าแต่มันจะเสียเวลาคือว่าเขาต้องเอาจำบัตรแต่ทางจะดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางที่แบบตึกกตึตบกเลยแบบขี่ขี่เย็นนะพี่น้องก็เกืมบัวตันวัวคอนกาสบัวแบบรถ ทางนนมันรถสกสแตกเลยพี่น้องเท้ยขับมาโพกันดันแห้งคนทางเนาะต้องยอมขับแบบเป็นธรรมดาของบ้านเฮาพี่น้องเนาะือแบบสวัวกันได้มากวดแหละสบายใจขึ้นยังแต่มันกลับบริสุทธกลับมาเป็นมะเร็งหรือว่าหายแหงเนาะบริเทบริคุทมิบริสบริสุทราสุรุทธบน่บร็สิบะบรินริสุทธิ์บริสุบน เลยแบบชินว่ะเออเป็นนางไอมาสไปโดนแล้วเธอเป็นเรื่องไงเนาะโดยเโซ่กลุ่มากับกับกับอ่าสซบัวกับมุสุกว่าสซบวบบว,บบวเป็นคนที่ว่าทุกคุมบบคนะพี่น้องแบบว่าก่อนชิววะเนี้ยยังกระสาของพี่น้องเธอจะเป็นคนที่ว่ามีความรับผิดชอบสูงกระทำกับแม่กับลูกห่วงล,ลูกแล้วก็ห่วงแม่ก็ที่เขาย่างมากนี่ป้าพี่น้องเลยแบบอ่าสซบ,บววกับอไไะไรบ้างแม่เพื่อนต้องย่างไปหาหมอประมาณสองกิโลเดียวสลายแม่เพื่อนอัศจรรย์ว่าจันดิ จะได้เงินเพราะว่าสิสิสิ่งี้จา้างตำร้อมหาโมสามสิบบาทเพิ่นบบย่อมจ้างไงบอสเพราะมันยันเงินบพอเป็นบุบโคขยาแถมตรงไหนคนป่วยอย่างมหาโมเอมะมะามาลดสบัวคุนชืจ่จะเดินล้วกที่เ้องมาเห็นอะย่างทางที่เ้าพักกัญาังใก่หรือไกลจะวะไกลไก่าค,ค่อยค่ยกัง่าไก คือซื้อใต้นแม่เนาะเขาแบบอยู่ดีๆแล้วข้าวตีเปาแบบว่าข้าสตีป้าให้แม่มากกับโบได้เนาะสบัวเนาะแมี้ยงบเดียวเดี๋ยวโบเป็นยังของก็ทาคกินมาแล้วจะกินเนาะตัวไปเลี้ยงกันเอนราคากุ้งขันอะไก็ได้เดี๋ยวเขาจะเอามาเองแบบว่าเขาก็ตอนนี้ยังไม่ได้กินอยากอยากทำโคงมืุสเซให้เคยหักฟังก่อนว่าสบัวคือซึ้อดีใจแหลกดีใจคุณปัญจะไลยชมเบสิบอ e ่าเข้าท <Luis> ีน <diction aries> ี้เลยหักมาแบบว่าให้ ซัพพอร์ตดูแลเฮาต่างๆที่มานี่นะอยากจะออกจากหัวใจเจ้าว่าโชคดีสำหรับอยากให้เจ้าอกจากเข้ามูซสึอขอบใจเพื่นอยากจากจากข้อมาซจากก้นบึ้งของหัวใจเลยสมบูรอยากให้ว่บอมจริงใจเนาะว่าถ้าเฮาบูมีเพิ่นถ้าโชคเกิมคือซึกอโากเกิมโชคดีหลายอีกจิเนเจอเคยอฮะถ้าโชคเกิมบริเจอเอะกับโชกเกิมกับบสามัดถาซบัวมาได้แล้วก็เป็นผู้จังบุญดบัวนม่นบบจักมซ้เพือนมือซื้อเพื่นและนจอเอตัที่ซื้อสูร์

กระท่อยูเราพี่น้องกระท่อยูเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกบอกเคยคือกระท่อแบบบดเอาความสุขตัวเองเชียสระาทุกอย่างให้แม่ให้ลูกนะพี่น้องก็คือแบบขมัวกาวควาขอบใจกระหักนะเอขอนวดก็ต้องมาค่ะยูหาอาหารตะบูนเทียนแบเข้าวลดปลาขอบใจเนาะยอดหนักแบบขอบคุณขอบคุณที่เลขาทีมจานเมตตาทีมแตน่า สงสารขน้อยคือแบบ้าร์มีละหักจาะคุณยักเลือดกำาบงจ้ะคือเชือเลือขน้อยจ่ะขอบคุณขอบคุณดีใจหลายเึง ก็ค de ือว่าเป็นโอกาสเป็นโชคของต่อขึ้กับตับัวแล้วก็เป็นบุญเนาะข้าวพือจะเฮ็ดบุญนากันบุญลรยสายยาวนากันนย่าละพกันเ้ยแล้วก็ขึ้นโกไปโคกอะไรค่ะจงดีมีแห้งสุขภาพข็นแหงคล้าย่ำรุ้ยลำรวยมีความสุขตลอดที่ตลอดไปอนุหมายความนืเนาะแล้วก็ครอบครั่วเม่์นนาแล้วก็ตบวกับสีเป็นกระชอค่ะว่ามีเงกระชีึกษาก็เอื่อยเอืยหาก็เบิงเง้ีเฮาแล้วก็อย่งไร มีอย่างกรตีเตียนเขามาได้เนาะเขากับโบจักเนาะไปคุณน้อยนะสะบเนาะ้ารซ้าเขาบอพิาดเบาโบมวนเบ้าว่าอี้อเนนี้เลยนี้อัมนี้อนนี้อัี้อนี้อัน้อันนีอนเีาอันนีอัี้อัน้อั้อันนี้อมนน้อาน้อนอันนม้อัอันี้อันนอักนอัน้อันนอนอ้อันี้อนั้ัี้อออน ถ้ากินเผาลิมโค้งก็จะงีิเมื่อพี่น,น้องอ๋อยำยำจะกว่ามันคลายเครื่องบาจากโกโก้สไลา,า์ว้าวสุดยอดสดุดยอดอเอามาทางไหนเอามาเขาถ่ายคลิปกับพี่น้องเอฟชาสบัวมากินเผากับสหลายเนาะขอบบขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอฟซีทุกคนนาที่แห่งการสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามบึงแยงดูแลคลิปเฮาเนาะ อลาสบัวด์ับไปนี่ก็ต้องสู้ชีวิตตื่มพอบริไปทํางานเราก็ต้องดูแลแม่ดูแลลูกแม่กะป่วยอยู่เพื่อนมาต่อยาให้เพ่นพี่น้องเลยคือพี่น้องเค็ดระยะทางอะไรคะทว่ามาเองกะขึ้นลกขึ้นคลองลงคลองกันยากเนาะนสวัวเนาะแต่ฝั่งคลองมันกะค่อนข้างแบบมันสั้นนะนะพี่น้องมันสั้นเนาะพี่น้องเนาะปลาสลายขอบใจเอือหักนะ่ยขอบใจเอือหักขอบคุณขอบคุณเอฟซีทุกท่านโรยบายดีด้วยชีพสุขสุขอนาร์เอฟซีสลายนะ ทื <Man. S 2> ่คนนตีมาตีามโมคิเป็นกำลังใจให้ได้ที่จะตกลูดได้ค่ะชื่อนเนียเขาแมนื่เรียกอาหาแในนี่ต่ทางทีน่านาะแากว่ามี้มาบริโภคเนาอืม่าตัวีักสวาเลย่บะไ้มาะเ้ราะว่าเนยากตักรถสวัวตักรแตักลตักรถ เมื่อนีพ๋พาสบ,บัวมากินเข่ากับสไลายพอพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวมีเพลงนะพี่น้องขออนุญาตก,กินเข่าก้อพี่น้องเด้อมาด้วดพี่น้องกินเข่าเนาะพี่น้องพิ่โลดสบ,บัวไอซีเบิ่งน้ำกินกินสไลด์มีเสียงเพลงคะแนนว่าเขาตุนตัดอตกับโค้ดเลย เนี่บอสูโบที่เขาเนี่ยบนตกุ่มชายจีบเราจะให้เอฟซีเห็นการนองก็จะหักทันทีก็ทำก็ทำทำสู้เนาะ<ม>ลองชิมดูบ,บอแฉกบะอื<ม>อร่อยมากแฉบกบอะไลจัดๆลาบม,ม,มือปวดอะไรกินเผาซึ้งสบายใจเลยนะมันปวมในลรกไลมัลลนะสะบวนเนาะอร้อยอภารมไขอนนี้ กอาน่ะตอนลอกกี้จะเกี่ยวกับกินเป็นป่าจาตกใจกดการโฆษณาบราเป็น,นยังไงไม่จับ ใจน,น,น้ำสบ,บู่จวแบบเป็นกับเป็วดและโบมีโรคร้ายเนาะพี่น้องกับกินยาต่อไปก่<ม>นอนใช่ไยาหน่อยจ้ะบ่ต้องกังวลยา่านเป็นนี่เป<ม>็นนี่ทีแรกเพิ่นกับเป็นทีแรกเียวคือทูหาันซอกซึมว่ะ<ม>บ่พาไปกับยาสกสบัวเขาทำเนี่ยเพราะมันชื้นว่าเที่พี่น้าเองนะแบะบว่าอยากเป็น,วก,นวกวดเก<ม>่งใจแรงกว่าป้าเออยวาสบัวเนาะเป็นคนที่แบบกี่เก่งใจที่ช่วยซอกซึมหรืว่าป้าเออยหักเรากับเคยเดือคนทีว่าบบผิดคนแบบว่านะ ตังซอยคน,นยกี่บาทเอออยัางก่อนซอยซอยถือคนน่ะนะตะบวมไหมพี่น้องตะบวแบบเกง่งใจเกลียดหักแย่นแย่นเฮาโบามีเวลาทำมาปฏิเสธตะกลุ่มเราบุคคลมากก็ได้เป็นแบบค่าจ่ดดายายาบุาแพงพี่น้องได้เอเมร์เนี่ยคิดสูต จะขายยาบกแหงนาะตะบนะตะมีกับบะนะกแหงอโงราได้กินของกัพี่น้องสั่งสามอย่างกันบริบสารเเป็นยังงมันมันเด็กเหรอ เออเด็กคือใครไปฝังแม่เด็กกินเขาเด็กกินฮอนมแม่เด็ยมกินอะไรแบัวนี่ย็กิีนพี่อ็นนั่น่กข้าวปกติมีแต่ไปเป็นลูกน้อเขาเนาะบเวลานั่งกินบอกเด็กอ็ขอบคุณขอบพุณงไปหักแล้ว คนบอกซ้อนเนี้ยก็ฟางอะไรกับปฏิบัติชำนั่นแหละะสด้ดีตำรังผู้ใหญ่มาแม่กัดเข้าใจไหมเขาเขาเขิมมาอยู่ใกล้ซะบัวเขาเขิมแบบเป็นแบบไม่อยากว่าจะพ้องเต็มจอพี่น้องเต็มจอ เราบัวเราสวยสวยหลุดได้โอ้โหเนี่ เพราะว่าขึ้นกับแปกใจแนวหนึ่งที่ยังวัดกระบอกแล้วเราอีกเนาะตาที่เขาเป็นยูทูบเบอร์สายบุญนะพี่น้องสิบุกสิยากหรือสิห่างสิมีหรือสิรวยเนาะพี่น้องหรือสิเป็นกระแสบุเป็นกระแสก็ต้องขอไปถ่ายเออหักเซาขึ้นซ้อนมาเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่อบางคนเราบริเวณซื้อแทนเนาะเพิ่นบอทายได้พี่น้องคลิปคือจากสาวบัวเป็นไกขอคลอมเสือเลยไปน้ำซองยูทู้หลายซองแต่เพิ่นบัวพัวมาเพิ่นบัวมาถ่ายสาวบัวสาวบัวเป็นคนเราเองเลยพี่น้องนี่ ก็กลิ่มแต่คือเห็นครับเคือหักว่าเนาะเครื่องฮอทชิพข้นชิบุชิยะชิดำรูโบดันเป็นกระแสหรูโบเป็นกระแสเออหักก็กลิ่มซอนเสมอบะถ้าเป็นยูทูบเบอร์เขาต้องไปถ่ายเขาบดต้องเลือกคนเออหักซอนได้สบู่เออหักคนดีสุดๆนั่นแหลเจ้าเป็นซอนก็คือเป็นกับซอสสบัวหลายๆเลื่อยๆนะปกติดีนะสบัวเนาะโบเคยเห็นหนาเปิ่นโบเคยจับกระเสุดไปกันยังซอนสยัดเจ้าเนาะดีบ่เด้าแบบ ดีสบวไม่ปนอ่มาเี่ยวีบ่พาจะหักมาสบบัวส่วนเอหักมาเดียวมาจากจะเสรอยงสุรกินสบวเกษรกะเาองสุรกินจมวาหาจะเห็นหงอย่างเนาะ มีแต่ไก่แล้วต้มไก่ชุากินบอสต้มไก่แกงน,น,น้ำม้เนาะสุกแซมเนาะนี่บอกก่อนออน้ำมันยืนยาวนีแต่ยังบุกเป็นมียังบุกเป็นผูกแล้วโคตรไปเดอ้เอปีหน้าขวัญชิมาลุยกับเอือหันข้าวโคตรอยู่โคตรแบบใหไงไบเนาะถ้าเขาอยู่ค่อย,อยเสียน้ำรดขวัญชิเกิดตลอดออจ้างรอยงานผน กูซื <reco Christ> ้อมาเจอยูท <satisfy karang> ูบเบอร์เจอบอกที่เจอสกวขึ้นึลยซื้อกองไปยากไปเลยนมืนแบบเมัองไทยปันคุณใจกันบอกแตอยูเรียูนแม่เป็นดูแลแม่ดูแลลูกเนาะคือจะว่าบแล้วที่รักเพื่อนเพื่อนเท่ากับเป็นห่วงเหมือนกันเลยอยากเอาเจมมาดีมาให้เนาะกินกินกินเพิ่นอายพี่น้องไปสาวกึ้นกับสาบัวกัสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพอๆกันคลิปหน้าแล้วกันซีเร่ขอคอมคอบใจเอหักนะครับคุณยายเจดีเอฟซีทุกคนที่มาเบิ่งมาชมมาติดตาม คิดอยู่หากระสบัวเนาะแต่กำลังแรงใจครับตลอดมาคิดไปสกึมกระสบัวกระสลายกระซิเนคอลลาโฟแม่พี่น้องไปก่อนพลุกคอกันติดหนาเด้อสบายดีสบายดีตอนกับเนาะพี่น้องตอนกับหลังจากปวดแล้วหล่ะก็พักกันกับกระสบัวกระสลายเนาะพี่น้องมีไรอีเรือสไลกระสุกมะม่วงเฮียบอสลายจะมะม่เงเฮียบอ้อแดดเนาะพี่น้องขุพักกับจากท่าดพนมเนาะพี่น้องเนาะสกึมกระบอกให้มาจากเดือเนาะเดืนโดดมาเดือนึง เลยคักกระโท่ฮามตลอดเป็นห่วงเป็นไง่เนาะหากะปวดแล้วขอมก็ขอมกขอบใจเลยหักเนาะที่ว่าเป็นห่วงเป็นไง่เฮาเนาะแล้วก็ให้ความักความเมตตาเศร้าขึ้มเศร้าร้ายสว่างตลอดเนาะส่มีเพิ่นกะบ่มีเฮาเนาะพี่น้องเนาะบุญคุณของเพิ่นกาใส่แทนกบะเบิดตัวพี่น้อยเฮากะบอยดีร่ำบอยดีรวยเนาะถ้าบ่มีเลยหักครับค่อยซับพอร์ตค่อยสนับสนุนกะบ่มีมือนีเนาะพี่น้องเนาะเอาบรรยากาศโซนริมฟังโคลงให้เบิ่งพี่น้องยอากาศดีดีกัลังกาศบาดกับเรือเนาะ คลิปนี้ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่รักทุกคนที่อุปถัมภ์คำสู้เนาะสนับสนุนบ่จะเป็นคำมาเบิง่งมาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์มาเบิ่งคลิปให้เฮาเนาะถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกะลำบากได้พี่น้องเอ้ยกำลังใจกับบูมีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมให้แน่คลิปนี้สกึมกับขอขอบมุกขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เป็นความหักความเมตตาจาก FC เอฟซีแหละที่สนับสนุนอุ้มสู้สกึมตลอดมาเนาะสกึมกับบูมี่ยังชดโทษแทนมิได้ทำขอบใจ ชิปมือนี้ยเนาะก้มกราบเอฟซีถูกคนไอยูดีมีแห้งสุขภาพแข็งแห้งมิเตอร์ทำบวยพรเท่านั้นแหละพี่น้องยอยากใจเศรึ้มเด้อพี่น้องเด้อถ้าเศรึ้มบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไร้ร้เนาะพี่น้องเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังแรงใจเศรึ้มแน่เบาลิดแน่เศร้าร้ายเศาว่างแน่เพื่อเขาจะมีกำลังใจให้คิดใหม่ๆเด้อพี่น้องหลังจากที่เขาจะข่าวฟังเนาะพี่น้องทางฟังสปปลาวหอดแล้วพี่น้องเอ้ยหอดฟังสปปล่าเลยอากาศแค่แต่อากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ สาคุมสาวไล้เสาวบัวกระหอดฝั่งลาวเรียบร้อยไปดีกากกับขึ้นฝั่งเนาะแล้วก็ไปโหลดเฮ่าเนาะพี่น้องโหลดแล้อจอดอยู่เทงิงพูดเอฟซีทามปะเสาคุมประเดี๋ยวเอารถมาบ่าบ่พี่น้อยสักฝั่งเทงิงพูดจอดไว้เทงิงเนาะเพราะว่าอันนี้มันบูมีสะพานขามะทางทา้งคาดนี่มันบูมีสะพานขามมันมีแต่เลือเนาะพี่น้องเฮ่าก็เลยเดี๋ยวจอดไว้ทางนี้แล้วก็ขี่เลือขามเนาะพี่น,อน้องเอฟซีทามสาคุม่ะ รถวิโก้สกึมจีเขาขี่เป็นอะโรตัดมวัวนี่อะโรบินานมานีาาน่แม่นสกึมไป็นโรบินานมานี่แต่ว่าเมื่อกี้นี่สกึมมานครพนมก็ต้องขี่เหือขามเนาะโอเคสไลด์สุกัวินวินเหือเนาะโยกเยกโยกเยก,ยก,เยกขึ้นพวม,ม,ม่นหมวกเฮาเดอ้อสว่างเนาะสไลด์เรากัวินวินเราพี่น้องโยกเยกโยกเยกโอ้แมก่ก้อน เป็นวินนะพี่น้องบินวินบินเฮือสลึมสลือพี่น้องซึ่งก่อนในกรารบันไดขึ้นเนาะพี่น้องบันไดขึ้นฝั่งสบ,บัวไปไปก่อนเสาคือเหมือนฮ้อนแดดแห้งเลยที่น้องหมวกกระเซาเลยลืมยี่ห้าที่กิน่าอ่ะข้แม่ว่ามือสั่นขอโทษขอไปนาะเพิ่มทากล้องมาไปสองทากล้องเพล่งานนี่ขึ้นฝั่งพี่น้องหอบเลยงาน,น ครับฝั่งลาวนะพี่น้องยังปลอดภัย <c oughs> ข้าจะมีลาวจับ <c oughs> สว่างหาบเลยหอบเลยไปเลยพี่นางบัวเพิ่นนิ๊บิ๊บผู้หลุดเขาจอดที่พูดพี่น้องไป,ปมือเมย์เฮ้ยบรรยากาศดีเลยผู้เราชอกกุมจอดที่พูดพี่น้องเมย์เมย์สว่าง โคตรพูดนะข่อนเด็ดหอหนาพอมเป็นนินจาเมื่อยหอบพี<อ>่ตายปะตอนตอนล่องขึ้วผมเมื่อยเนาะอืะอตอนขึ้นเลยเมื่อยหอบแต่ตอนตอ,อนล่องมันเป็นเมื่อยคังไเนถ่ ชาบ้านอย่างปลอดไทยใม่ออไฟแม่มาชืวอไม้อ้อยไฟต่้งไกลอิู่ันอกไ่เห็นนะตลาดเล้งได้ไหมไข่พักประเทไทนะบ้านตรงแม่มนใสบ้านเราทม่ต้่เนาะแม่นลีไฟบัวนั่นนองใครๆปัรมนมันกอขายตลอดมันมันหัวใหนะแต่จะรับรถดูสิ รถกำลังนี่แน่รถนี่ก็ติดกันอยู่ฮอดฝั่งเราอยู่อย่างปลอดภัยเนาะพี่นนเน้องเฮ้ยหอบเอ้ยสุดสุด,ดพี่น้องเอ้ยฮอดหลดุดเอาแล้วพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ถึงรถอย่างปลอดภัยโอ๊ยรถเ้าแดดกำลังฉิดเชิงเนาะตอดไว้ไม่ทราบที่คมอยู่ดดปีบดแดงทบปูเลยคลิปนี้กับพี่น้องอีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเพือ่อนพี่น้องกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้พนผๆพกันคลิปหนาเดินสบายดีสบายดียดถึงรถเราแล้ว